เอา
วันค่ำอยู่ในมุ้งนี่เปิ้นย่าอย่างไปลูกนี่ปากได้ทุกเรื่อง
เอายังเจ๊ตำเลย มันไปยังมันเป็นยังมันเป็นยังอ่ะ
อ่ะ
อ่ะตำเลยอ่ะ
ก็เนี่ยพริก
อ่ะ อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ ตำ
น้ำพริกสบายสบาย
น้ำพริกสบายสบายสบายนะครับอ๋อใส่ปลาด้วยนะครับพี่น้องจ๋านี่นี่นี่ปลานี่ลุกอะไรอย่างก็
ใช่ ปลาปิ้ง
แม่มอกมาก่อนนะฮะ
ปลาปิ้งปลาปิ้ง
ปลาปิ้งปลาปิ้งนะครับแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
อ่ะ เราจะใส่พริกพริกเราก็หิงนะคะ
หิงเลยนะครับนี่นี่
หิงพริกก็คือเอาไม้เสียบ
อะไรหิง
เออ
หิง
อะไรคือหิงหัวหน้าถามอะไรหิง
นี่ หิงก็คือเอาไปย่างไฟแบบอ่อนๆ
<laughs> อ๋อ อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้โหกันในเส้นซ่าน
ปลาไปย่างไฟบอกปลาปิ้ง
อ่า
หีพริกเอาไปย่างไฟว่าหิงทำไมไม่เรียกว่าปิ้งพริก
ดอก หิงเลย
นี่
อือหือ
แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสเราใส่แบบ
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ง่ายๆอะไร
อืม
คือสะดวกว่ากระเทียมใส่ดิบไปเลย
กระเทียมกระเทียม อืม
นี่ว่าหิงปลาหิงพริก
ดอกโอ้โห
นี่ กระเทียมใส่ดิบไปเลยกระเทียมมีประโยชน์นะคะ
ครับ สูตรอร่อยนะครับตำพริกแห้งนะครับ
ตำพริกแห้งหิง
ครับผมแนะนำครับท่านใดที่มีพริกพวกแห้งพริกอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอยากจะให้เก็บให้มันกรอบเอาไปแช่ใส่ตู้เย็นหรือแช่ช่องฟิตยิ่งดีนะครับพี่น้องจ๋ามันจะกรอบได้นานและอยู่ได้นาน อืมอืม
โอเคแค่นี้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามะเขือเทศที่เราหิงเหมือนที่เราย่างนะคะใส่ลงไปเลย
อืมฮึเออครก ครับ อือฮึอือฮึ ครับผม นี่เจซาร่านะครับบอกสูตรไม่แบบไม่มีกั๊กเลยครับพี่น้องจ๋า
นี่ ไม่มีกั๊กค่ะง่ายๆนี่
ใส่เต็มๆเลยนี่ กินแล้วสบายท้องครับไม่ต้องห่วง
ใช่
แต่ลำบากตูดนิดนึง
ลำบากตูดนิดนึง
ดู
เดี๋ยวเราจะเอา ยอดบะคอนก้อม
อ๋อ
มาย่างมาลวกกินกับ
ลูกยอนี่ใส่ได้ไหมอ่ะ
ลูกยอใส่ไม่ได้ต้องตำ
เขาว่ากินแล้วสามารถลดไอ้นี้ได้ด้วยนะ
แล้วก็ ใส่น้ำปลานะคะ
อืมอาการวัยทอง
มีอะไรใส่อันนั้นใครอยากใส่ปลาร้าก็ได้
นะ อ๋อ นี่อาการวัยทองนะครับกินนี่ลูกยอนี่เขาว่า
แล้วก็อันนี้
ผงชูรสครับพี่น้องจ๋าดู
ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
แซ่บหลายแซ่บร้อยแซ่บน้อยโอเคโอ้โห
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
มะนาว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 ต้องบีบมะนาวให้เห็นนะปี๊ดโอ้ยพริกนี่ใส่ไหมครับพริกเนี่ย
พริกนั้นไม่ใส่แล้วจ้ะ
อ๋อพริกแดงก็ไม่ใส่นะครับ
วันนี้เป็นสูตรง่ายๆ
มะนาว ดอกสูตรง่ายๆนะครับผมนี่มะนาวมะนาวจืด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 
มา
ดอก
มะนาวเราก็จะ
มะนาวไม่มีน้ำช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีนะครับพี่น้องจ๋าก็เป็นมะนาวแบบ นิดหน่อย ขาดน้ำน้ำฝนมันตกเยอะแต่น้ำแปลกดีมะนาวไม่มีน้ำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่มะนาวเมืองเถินนี่สุดยอดแล้วนะครับ หอมตัว
หอมมาก
หอมจืดหอมจืดพี่น้องจ๋าเจสลาเลยแล้วจะปิดคลิปละจะปิดคลิปละตักขึ้นมาตักขึ้นมาตักขึ้นมา โอ้ยน้ำลายไหล
โอ้โห
นี่พี่น้องจ๋าตามนี้เอาปลาใส่ยังปลาใส่ยังปลา
พี่น้องจ๋า ไม่ใส่จ้ะ
ไม่ใส่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ปลาเอากินกับเอากินกับ
อ๋อปลากินกับน้ำพริกครับพี่น้องจ๋านี่คือน้ำ